เรื่อง การผจญภัยของปุยกับอักษรต่ำ ณ ป่าแสนสวยแห่งหนึ่ง มีเจ้านกน้อยตัวหนึ่งชื่อ ปุย ปุยเป็นนกที่ขี้สงสัย และชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อยู่เสมอ วันหนึ่ง ปุยคิดว่า ฉันอยากรู้อะไรใหม่ๆ จังเลย ปุยบินไปหาเพื่อนรักของเขา พลายปัญญา ช้างใจดีที่รู้เรื่องราวมากมาย พลายปัญญาจ๋า ปุยอยากเรียนรู้เรื่องอักษรต่ำจังเลย พลายปัญญาช่วยสอนปุยได้ไหม พลายปัญญายิ้ม ได้สิปุย อักษรต่ำตัวแรกที่เราจะเรียนคือ งองูใหญ่ ลองดูสิ พลายปัญญาชี้ไปที่งูตัวใหญ่ที่กำลังเลื้อยช้าๆอยู่บนพื้นหญ้า ปุยพยักหน้าอย่างตั้งใจ เขาพยายามทำเสียง งองู และเลียนแบบท่างูเลื้อยไปมา งองู งองู ปุยพูดซ้ำๆอย่างสนุกสนาน เก่งมากปุย พลายปัญญาชม ต่อไปคือ คอควาย ทันใดนั้น ควายตัวโตใจดีก็เดินผ่านมาพอดี มันกำลังเคี้ยวหญ้าอย่างอร็ดอร่อย ปุยบินวนรอบๆควาย คอควาย คอควาย ปุยพยายามออกเสียงให้เหมือนพลายปัญญา เขารู้สึกสนุกกับการออกเสียงตัวอักษรใหม่ๆ เยี่ยมเลยปุย พลายปัญญาพูด และนี่คือ ชอช้าง ช้างน้อยอีกตัวกำลังเล่นน้ำอย่างสนุกสนานอยู่ไม่ไกล พลายปัญญาโบกงวงทักทาย ปุยตื่นเต้นมาก เขาบินไปใกล้ๆช้างน้อย และพยายามทำเสียง ชอช้าง ชอช้าง ปุยรู้สึกเหมือนเขากำลังคุยกับเพื่อนใหม่ตัวอักษร เห็นไหมปุย ไม่ยากเลยใช่ไหม พลายปัญญาพูด ยังมีอักษรต่ำอีกหลายตัว แต่เราได้เรียนรู้ งูใหญ่ ควาย และช้างไปแล้ว นี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเลยนะ ปุยมีความสุขมาก ขอบคุณนะพลายปัญญา ปุยสนุกมากเลยที่ได้เรียนรู้เรื่องอักษรต่ำ ปุยอยากเรียนรู้ตัวอื่นๆอีกเยอะแยะเลย ปุยบินวนรอบๆพลายปัญญาด้วยความดีใจ